สวัสดีครับ สวัสดีครับปุ้ยนะครับ วันนี้เราจะมาจูนรถกันครับเป็น Vios สวัสดีครับวันนี้เรามาจูน ZX10 ปี 17 เรามาดูว่า ก่อนจูนหลังจูนเราได้อะไรฟังก์ชันอะไรเพิ่มขึ้นบ้างแรงม้าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่การขับขี่เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชมกัน
A few moments later.
เมื่อกี้รถเกิดอะไรขึ้นพี่
เมื่อกี้รถดับเองครับอาจจะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรคิดว่าเป็นกุญแจ immobilizer เพราะว่าเช็คโค้ดมาแล้วมันเคยขึ้นโค้ด immobilizer มาลูกค้าถ้าขี่อยู่ก็อันตรายอะครับ
เรามาดูกันว่าไหวเปล่า
ก็ถ้าลูกค้าที่เคย จูนกล่องไปแล้วพอเราเสียบกล่องเข้าไปเนี่ยเราก็เปิดกุญแจก่อนครั้งหนึ่ง แล้วก็ปิดกุญแจครับ แล้วก็รอให้ระบบมันทำงานเรียบร้อยเนี่ยมันจะเป็นการรีเซ็ต ลิ้นเร่งแล้วเราก็เปิดกุญแจใหม่อีกครั้งหนึ่ง อันนี้เสียบปั๊มติ๊กทำงาน ก็น่าจะติด ไม่ติด
A few moments later.
เฮ้ยโอ้มาแล้วว่ะ
สาเหตุแล้วว่า ตามคือเรารู้รถมันเสียตรงไหนเราก็เช็คที่โค้ดตรงนั้นเลยแล้วโค้ดมันขึ้นตรงไหนเราก็ไปแก้ตรงนั้นเสียตรงนี้เราก็ไปแก้ตรงจุดเลยเพราะว่ามันเป็นคู่มือในการซ่อมรถอยู่แล้วนะแล้วก็เราเก่ง มาก
A few moments later.
เฮ้ยโอ้มาแล้วว่ะ
สาเหตุแล้วว่า ตามคือเรารู้รถมันเสียตรงไหนเราก็เช็คที่โค้ดตรงนั้นเลยแล้วโค้ดมันขึ้นตรงไหนเราก็ไปแก้ตรงนั้นเสียตรงนี้เราก็ไปแก้ตรงจุดเลยเพราะว่ามันเป็นคู่มือในการซ่อมรถอยู่แล้วนะแล้วก็เราเก่ง มาก
<laughs>
โอเค เสร็จแล้ว นี่ก็เรียบร้อยแล้ว ทดสอบ test จนเครื่องร้อนใช้งานเหมือนใช้งานจริงก็ได้ แรงม้า ถือว่าน้อยไปนิดนึงแต่ด้วยสภาพของรถแล้วก็ ความสมบูรณ์ของรถนั้นลูกค้าก็เข้าใจ เพราะว่าลูกค้า ไม่ได้ขี่เร็วมาก แล้วก็รถมีอายุการใช้งานพอสมควรแล้ว คือแรงม้าแต่ละคันเนี่ยมันอยู่ที่ความสมบูรณ์ของอุปกรณ์ต่างๆ คือถ้าลูกค้าดูแลมาดีมันก็อาจจะมีแรงม้าที่มันเพิ่มมากขึ้น อันนี้ก็ได้ 189 เทียบกับของเดิม torque 107 อ่ะ อันใหม่นะ 189 torque 107 ถ้าเทียบกับของเดิม จริงๆแล้วก็อยู่ที่ เส้นสีน้ำเงินนี่ 170 torque 103 อันใหม่ torque 189 torque 107 ก็ถือว่า เพิ่มความแรงขึ้นมาได้พอสมควรครับ แล้วเดี๋ยวมีคันหนึ่งกำลังมาเหมือนกัน ZX10 เหมือนกัน แต่ผมยังไม่ได้ข้อมูลว่าเป็นปีอะไรลูกค้าโทรนัดมา ก็เดี๋ยวเราไปดูว่าคันนี้กับคันอีกคันหนึ่งทำเวลาตับพร้อมกันเลย อากาศพร้อมกันเลยเนี่ย แรงม้าเนี่ยมันได้แตกต่างอะไรกันมากแค่ไหน และเหตุใดทำไมมันถึงแตกต่างกัน เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ไปต่อคันที่2 ZX10R 2019 2020 ตัวเดียวกัน ฝาแดง ตัวนี้สังเกตง่ายๆ คือแคร้งเครื่องฝาเครื่องซ้ายขวาสองข้างจะเป็นสีดำ แล้วก็ฝาข้อฝาวาล์วจะเป็นสีแดง เครื่องยนต์ตัวนี้กับตัวต่ำกว่าปี 18 จะต่างกันตรงที่ฝาสูบ เป็นระบบวาล์วคนละแบบกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้ได้กี่ม้า เสร็จครับ วันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับ ZX10 ฝาแดงคันนี้ ได้แรงม้าสูงสุด 196 แรงบิด 112 ก็เปรียบเทียบ 2 คันวันนี้ แรงรถฝาแดงตัวใหม่กับรถฝาเทาตัวเก่าแตกต่างกันตรงไหน ก็ฝาแดงเป็นการขับขี่ที่สนุกกว่า อัตราเร่งไวขึ้นกว่าเดิม ฝาเทาก็ดีอยู่แล้ว แต่ฝาแดงเนี่ยดีกว่าเดิมอีก ถ้าใครตัดสินใจจะซื้อ ก็ ผมว่าแนะนำให้ใช้ฝาแดงเลยดีกว่า แต่ราคาก็อาจจะแพงกว่าตัวฝาเทา แต่ ถ้าใครที่ไม่ได้ใช้รอบสูงสุด แรงม้ามันก็ใกล้ๆเคียงกันนะครับ โอเค ไงฝากผลงาน remap ไว้ตรงนี้ด้วย ก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ